ยูนิโคเนี่ยให้รางวัลนะครับ ยูนิโคให้รางวัลนะสะพานแห่งนี้ ยูนิโคให้รางวัลกับความสวยงามของสะพานนะทุกคน เป็นการลงตัวผสมผสานดูนะครับโอ้ ชอบนะครับก็ไม่เคยเบื่อกับสถานที่แห่งนี้นะครับบอกได้เลยว่าสวยงามและทำให้ผมมาทีไรก็ตะลึงทุกทีนะครับกับภาพบรรยากาศที่สวยงามจริงๆนะครับทุกคน เอาทุกคนวันนี้วันนี้จะพาทุกคน ขึ้นเรือเที่ยวชมบรรยากาศของเมืองไทยพี่น้องริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยามแลงเนี่ยสิพี่น้องมาเบิ่งกันว่าจะมีความสวยงามขนาดใดพี่น้องเอ๋ยบอกเลยเลยว่าสุดๆที่สุดของที่สุดเรือมาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นเรือที่วันนี้จะเดินทางนะทุกคนนะโอ้โหบอกได้เลยว่า สุดจริงๆนะดูนะครับอันนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะลงมานะ ดูนะครับทุกคน นักท่องเที่ยวนะบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับวันต่อวันนะครับทุกคนดู บรรยากาศนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ก็จะขึ้นเรือนี่แหละพี่น้องไปเที่ยวชมบรรยากาศนี่แหละทุกคนดูนะ ดูนะครับอันนี้คือ ลงเรือนะครับลงเรือ แต่เขาสิขึ้นเรือ ดูนะครับว้าวทุกคนดู นี่ ดู อ้าว นี่ อ่ะ นี่นะทุกคนขึ้นมากอะบรรยากาศประมาณนี้เลยครับผม บอกเลยเลยว่า ไปเลยนะ อันนี้ อ่ะเรามาชมบรรยากาศกันนะโอ้โห นี่แหละพี่น้องบรรยากาศของเมืองไทย อากาศยังแรงยังสี่ ดูนะครับอันนี้บรรยากาศสวยงาม อ่ะ โอ้ นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับผมมัน บอกได้เลยว่าสุดจริงๆเอ่อ บอกเลยเลยว่าสุดมากๆพี่น้องเลย นั่งเรือชมบรรยากาศยามแลงสิโอ้ บรรยากาศยังบอกเลยเลยว่าดีแฮงบรรยากาศดีเลย อ่า มาแล้วขึ้นจากท่าเรือราชินีทุกคนแค่สี่สิบบาทจะได้บรรยากาศบรรยากาศลักลาดแบบนี้แล้วทุกคน คนนะนะ ค่าเรือแค่สี่สิบบาทแต่ได้บรรยากาศลักลาดว้าว นี่มันสุดจึ้งจริงๆทุกคน บรรยากาศตรงหน้ามาเนี่ยนะอันนี้เป็นสะพานพุทธนะทุกคนนะเป็นสะพานพุทธทุกคน เฮ้ย โมแน่ใจว่ามีงานหรือเปล่าทุกคนน่าจะมีงานนะ อ่าสะพานพุทธมีงานอีกแล้วทุกคน อู้ เฮ้ยเด้ทุกคน อ่า <laughs> อันนี้เป็นลอดสะพานนะทุกคน ดูนะ อู้ดูความสวยงามนะทุกคนบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะครับอันนี้เป็นสะพานปกเกล้าทุกคน จนยูนิโคนะยูนิโคเนี่ยให้รางวัลนะครับ ยูนิโคให้รางวัลนะสะพานแห่งนี้ ยูนิโคให้รางวัลกับความสวยงามของสะพานนะทุกคน เป็นการลงตัวผสมผสานดูนะครับโอ้ บอกเลยว่าที่สุดที่สุดนะครับ ใครมาก็ต้องรักนะครับบรรยากาศแบบนี้ หาดูได้ยากจริงๆนะครับทุกคน ดูนะครับอันนั้นก็เป็นร้านอาหารริม โอ้โห สุดจริงๆครับผมบรรยากาศสวยงามแบบนี้นะครับดูนะครับอันนี้เรือโบ๊ทนะ ว้าวสุดจริงๆนะครับดูนะครับนี่ สาวสวยโพสท่าสวยๆนะครับว้าว เออ เรือก็จะโยกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าคลื่นคลื่นของน้ำนะครับน้ำฝนมันจะตกนะครับพี่เพื่อนๆนะฝนจะตกนะ บอกได้เลยว่าที่สุดของที่สุดจริงๆ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับตอนนี้นะ บอกได้เลยว่า ลมแบบแรงนะครับทุกคน อ่า ดูนะครับความสวยงามของ นี่แหละครับนักท่องเที่ยวนะครับเยอะมากๆนะนักท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าสุดนะครับ พากันหลั่งไหลกันมาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับโอ้เพื่ออะไรเพื่อความมาดูความสวยงามนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า คมนาคมนะครับการไปมาสะดวกนะครับด้านคมนาคมนะครับ ด้านการ <coughs> ด้านการด้านบริการนะครับบอกได้เลยว่าที่สุดนะครับประเทศไทยคือเอเชียเนี่ยระดับหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่าด้านคมนาคมด้านบริการ ไม่ว่าจะบริการด้านขนส่งบริการด้านต่างๆนะครับนะความสะดวกสบายการพัฒนานะครับแน่นอนครับผมบอกได้เลยว่าสุดมากๆนะครับดูนะครับ นักท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าเยอะเยอะมากๆนะครับ ดูนะครับนี่อันนี้เราก็มาถึงอีกท่าเรือหนึ่งนะครับนี่ ผู้คนก็กำลังจะลงเรือกันนะครับนี่ ให้ดูกันเลย ผมต้องเท้าความอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนนะครับ ผู้คนเนี่ยจะใช้เรือเนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับ ใช้เรือในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นค่าย้อนไปในประมาณสัก ร้อยปีก่อนเนาะ ทุกคู่คนก็จะใช้เรือในการเดินทางในการไปมาหาสู่กันเยอะมากๆนะครับ ทุกคน นะ ปัจจุบันนี้ก็ถามว่าก็ยังใช้อยู่นะ แต่ว่ามันก็ ยังก็น้อยนะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนนี่บอกได้เลยว่าเยอะนะครับ ในการใช้เรือในการไปมาหาสู่นะครับ ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นบ้านเห็นไหมบ้านริมน้ำเนี่ย ก็จะเยอะนะ ก็จะตกแต่งกลายมาเป็น ไอ้นี่ไปแล้วทุกคนกลายไปเป็นร้านอาหารอะไรต่างๆนะ ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะ จอดรถบนริมน้ำอย่างนี้นะ สวยๆงามๆนะครับ ทุกคน นี่แหละครับ บรรยากาศบอกได้เลยว่าสุดจริง ๆ นะครับนี่ เราก็จะเห็นบางที่ก็ยังมีสถานที่เก่าๆนะ ก็ยังพอมีเห็นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะถูกดัดแปลงกลายเป็น สถานที่ร้านอาหารต่างๆนะครับ ทุกคนดูนะครับ สองฟากทางนะสองฟากทางนะครับ ก็จะยังมีให้หลงเหลือให้เห็นความสวยงามอยู่นะครับ ทุกคน นี่แหละครับ เมืองไทยดูนะครับ ความสวยงามบอกได้เลยว่าที่หนึ่งนะครับ แถบเอเชียเนี่ยเมืองไทยคือที่หนึ่ง นะครับ ที่สุดของที่สุดนะครับ ดู บอกบอกได้เลยว่าที่สุดของที่สุดจริง ๆ นะครับ ดูโอ้โห แอร์ สวยงาม ก็อาจจะมีลมนิดนึงนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลมก็จะแรงนิดนึงนะทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่ารู้สึกว่าลมแรงมากๆนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือสำราญนะครับ เป็นเรือที่นักท่องเที่ยวใช้บริการเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นการกินอาหารนะครับชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับนะ บอกได้เลยว่าที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนว้าว นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ ว้าวทุกคนนี่นะครับ หลายคนก็จะเห็นนะครับ เป็นบรรยากาศที่บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆนะครับ สวยงามจริงๆ ถ้าเรามองมุมนี้นะครับ ก็จะเห็นตึกที่มีความสวยงามนะครับ เป็นตึกบอกได้เลยที่สุดของที่สุดนะครับ ส่วนมองถัดไปนู้นนะครับ ตึกที่สูงสง่านั่นคือตึกสูงที่สูงที่สุดของเมืองไทยนะของประเทศไทยนะทุกคนนะโอ้บอกได้เลยว่า อะไรจะสวยงามขนาดนี้ทุกคนดูโอ้โห ว้าว บอกได้เลยว่าสุดจึ้งจริงๆนะครับ ทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะบอกได้เลยว่า โอ้ สวยมากๆนะครับ ดูนะ มุมนี้นะ อือหือ สุดยอดจริงๆนะครับ ดูนะครับ แต่ละคนนะถือกล้องถ่ายรูปกัน ว้าว ทุกคน <laughs> นี่แหละครับเมืองไทยครับ ใครก็ต้องอยากมานะครับ เพราะว่ามันสวยงามมากๆนะครับ ว้าว ทุกคน ดูนะ ร้านก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สักครั้งหนึ่งครับมีโอกาสผมก็อยากจะมากินเหมือนกันนะทุกคน มันจะมีบรรยากาศยังไง ทุกคนบอกได้เลยว่าโรแมนติกมากๆนะครับ ถ้ามีคนมากินด้วยนะครับ ทุกคน ถ้ามีใครสักคนนะครับ มากินด้วยนะครับ ผมว่าบรรยากาศบอกได้เลยว่าที่สุดนะครับ อันนี้ก็มาถึงสถานที่ที่ผมมาอยากจะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอคอนสยามนะครับ ทุกคนผมมาแต่ละรอบนะครับ ก็ไม่เคยเบื่อกับสถานที่แห่งนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามและทำให้ผมมาทีไรก็ตะลึงทุกทีนะครับ กับภาพบรรยากาศที่สวยงามจริง ๆ นะครับ ทุกคนโว้ทุกคนบอกได้เลยว่า โอ้ถ้าคนไหนมานะครับ เห็นแล้วจะบอกว่า โอ้สุดจริง ๆ นะครับ ดูนะทุกคน
ไอคอนสยาม
ว้าว
ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ดูนะครับ ดูนะครับทุกคน ความสวยงามของไอคอนสยามนะ
Alighting here.
บอกเลยเลยว่าเมืองไทยนี่สุดยอดจริงๆนะครับ สร้างความสวยงามได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ ทุกคนโอ้บอกได้ที่สุดของที่สุดจริง ๆ นะทุกคนโอ้ต้องมาสักวันหนึ่งนะครับ ต้องใครมาเที่ยวประเทศไทยนี่ต้องมาให้ได้นะครับ สักครั้งก็ยังดีนะครับ บอกได้เลยว่ามันสวยงามและมีความยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆนะครับ ทุกคนโอ้สุดยอดจริง ๆ นะครับ ทุกคน ดูนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้นะนะครับ ตอนนี้เราก็จะรอจะลงเรือนะทุกคนให้ดูบรรยากาศนะเที่ยวรวดเดียวแบบหนุ่มลาวนะ ตามภาษาหนุ่มลาวนะทุกคนโอ้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ ผมให้อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งในเอเชียนะครับ โอ้สุดยอดครับทุกคน สวยงาม เกิน สวยแบบงามเกินมากๆโอ้โหดูนะครับ ผู้คนตอนนี้นะครับกำลังเบียดสีกันนะครับ เพื่อจะลงไปนะครับท่าเรือแห่งนี้นะครับ บอกได้เลยว่า คนนี่เยอะโอ้ว้าบอกได้เลยว่าคนเยอะมากๆนะครับ โอ้คนแบบเยอะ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 ใช้คำว่าเยอะเยอะนะทุกคนขึ้นด้วยลงด้วยนะขึ้นด้วยลงด้วย โอ้นะครับบอกได้เลยว่าเยอะจริงๆ ขึ้นด้วยลงด้วยนะ ก็สุดเหมือนกัน ดูนะ ให้ดูบรรยากาศบอกได้เลยว่า สุดจริงๆนะครับทุกคน ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ขึ้นมาจากท่าเรือเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาจากท่าเรือบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะครับทุกคน ไปนะครับ โอ้อันนี้ก็รอนะครับ รอนะครับ อันนี้ก็รอที่จะลงเรือนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะ โอ้บรรยากาศบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆนะครับทุกคนดูนะครับทุกคนดูนะบรรยากาศพาทุกคนชมบรรยากาศสวยๆงามอย่างนี้นะครับ ว้าวนี่นะครับ บอกได้เลยครับ เมืองไทยครับ เป็นเมืองศรีวิไลครับ เป็นเมืองหนึ่งเดียวในในอาเซียนนะครับ ที่การพัฒนาด้านคมนาคมนะครับ ด้านคมนาคมการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ การไปมาสะดวกสบายนะครับ การบอกได้เลยว่าสุดของที่สุดนะครับนะครับ บอกที่สุดสุดของที่สุดเลยนะครับ ดูนะครับอืมบรรยากาศนะทุกคนดูเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดที่ซื้อตั๋วนะครับ จุดที่ซื้อตั๋วนะเพื่อจะเดินทางต่างๆ นะทุกคนก็บอกได้เลยว่ามันสวยงามมากๆนะครับ ดู อืมโอ้
Four Seasons Capella Four Seasons Capella Hotel and Chatrium Hotel stand by please.
สุด <laughs> นะครับ การสื่อสารนะครับนี่นะด้านคมนาคมนะ
Four Seasons Capella Hotel Four Seasons Four Seasons Capella and Chatrium Hotel
ครับ โอ้ การสื่อสารแบบสุดๆนะทุกคน การสื่อสาร
Stand by to line please. Stand by to line.
การด้านบริการ ต่างๆนะ ดีมากๆนะครับ เมืองไทยนะครับ ดูการประกาศดูการพูดนะครับของเขา
Four Seasons
บอกได้เลยว่ามัน
Chatrium
มันสุดนะนะมันแบบมีความสวยงามนะบอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะครับดูนะครับชาวต่างชาตินะ
line.
ดูนะครับ ความสวยงามนะ บอกได้เลยว่าสวยงามจริง ๆนะครับ โอ้ทุกคน หลังจากผมไม่ได้มาประมาณสองสามสัปดาห์นะทุกคนก็มีความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคนเฮ้ยน้ำตกมาแล้วทุกคน นี่ อันนี้คือการแสดงนะทุกคนนะก็เป็นการแสดงนะ ว้าวทุกคน นี่
กำลังขึ้นมาครับเรือมาแล้วครับเรือมาแล้ว
หลังจากผมไม่ได้มานานมากๆนะครับทุกคน นี่นะโอ้บอกได้เลยว่าที่สุดจริงๆนะครับ โอ้มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
Capella Hotel Four Seasons Capella and Chatrium Hotel stand by to line please.
บอกเลยว่าที่สุดจริงๆนะครับ
Four Seasons Capella and Chatrium Hotel.
ว้าว สวยงามจริงๆนะพี่ๆเพื่อนนะ ลองมาสักครั้งครับมาเที่ยวดู โว้ดูนะครับ ดูนะครับทุกคน โอ้สุดจริงๆนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะทุกคนนะคนไหนอยากมาก็สามารถมาได้ มาเล่นมาเที่ยวได้นะครับทุกคน สุดมากๆนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันเจอกัน อี พี ถัดไปขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับทุกคนไปแล้ว